สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็เริ่มด้วยหนึ่งในสองข่าวใหญ่ตลอดนะฮะหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะฮะก็คือเรื่องของข้าว
อืม ครับ
นะครับกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเรื่องของเอ่อข้าวอันเนื่องมาจากจำนำข้าวนั้นก็มีประเด็นในรายละเอียดนะฮะซึ่งปรากฏเป็นข่าวเข้มข้นขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อวานนี้ก็เริ่มจะมีการ
อืม
พูดคุยกันก็มีการแชร์ต่อนะฮะสำหรับข้อความจาก Facebook ของคุณสุทธิพงษ์ ธรรมวุฒิหรือว่าคุณเช็คนะฮะ
ใช่ฮะ
ผู้ดำเนินรายการคนค้นคนและผู้บริหารของบริษัททีวีบูรพานะครับซึ่งก็มีการโพสต์ข้อความผ่านหน้า Facebook ส่วนตัวบอกว่าโรงสีข้าวรายใหญ่ในภาคอีสานที่กำลังเตรียมส่งข้าวออกจำหน่ายเป็นของนักการเมืองระดับชาติมีสารพิษตกค้างนะครับคำว่านักการเมืองระดับชาติเนี่ยเอ่ยชื่อสสเอ่ยเอ่ยสสว่าพรรคไหนด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็บอกว่ามีสารพิษตกค้างไม่สามารถละลายน้ำได้ทำให้หนูตายในห้านาที แล้วก็บอกถึงยี่ห้อข้าวที่ไม่ควรซื้อมารับประทาน สามยี่ห้อ
ครับ
เอ่ยชื่อเลย
เอ่ยเลย
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของโรงสีนะฮะระบุโรงสีอีก สามโรงสีนะครับ แล้วก็บอกว่า ยี่ห้อที่ระบุไปนั้นไม่ควรซื้อมารับประทาน จากนั้นสังคมโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ข้อความนี้ไปอย่างรวดเร็วมากมายแพร่หลายกระทั่งคุณสุทธิพงษ์ได้ลบข้อความออกไป แล้วก็มีการพูดถึงในโลกออนไลน์ว่าโดนบล็อกตายและเพจของคนค้นคนเพจของพี่เช็คโดนบล็อกนะครับซึ่งวันนี้ก็ยังเข้าไปได้ไม่ได้โดนบล็อกนะฮะ
อืม ครับ
และวันนี้คุณสุทธิพงษ์ ธรรมวุฒิก็มีการโพสต์ข้อความเป็นระยะระยะนะฮะแล้วก็มีข้อความหนึ่งก็บอกด้วยนะฮะว่า เอ่อ Facebook ผมไม่มีใครบล็อก
อืมอืม
แค่นี้เองและที่เหลือก็มีการโพสต์ เป็นข้อความส่วนตัวยืนยันว่าเพจไม่ได้ถูกบล็อกแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วกว่าไฟลามทุ่งถึงแม้จะลบไปแล้วเร็วที่สุดเท่าที่ผมจัดการได้เมื่อเห็นผลของความสะเพร่าไปไกลเกินกว่าเจตนาแห่งสัมมาทิฏฐิและกุศลเจตนาอย่าให้และอย่าใช้ผมไปก่อกรรมกับใครเลยแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าผมสามารถลบความจริงทิ้งได้ และไม่ว่าใครก็ไม่สามารถลบกรรมทั้งดีชั่วทิ้งได้โดยเฉพาะการกระทำกับชาวนาและข้าวปลาอาหารนี่ฮะสำนวนเหมือนพระเลยนะฮะ
อืมอืม ใช่
เพราะพี่เช็คเนี่ยใครเคยรู้จักจะรู้ว่าแกเป็นคนที่
โอ้โห
ธรรมะธรรมโม
เออ
แล้วก็เป็นเป็นเอ่อคล้ายๆกับพูดอะไรเป็นปรัชญาด้วย
ใช่ใช่
นะฮะ ก็ประมาณว่าคือมัน มันไปเร็วมากนะก็ลบอะไรบางอย่างออกไปแต่ว่าความจริงที่เขียนไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะถูกลบไปได้ง่ายๆ
อืม
นะฮะแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมนะฮะว่าก็โพสต์ข้อความวันนี้วันนี้โพสต์ข้อความเป็นระยะระยะนะฮะ โพสต์ข้อความอีกว่าปลีกตัวอยู่เงียบๆทำหน้าที่ไปภายใต้ความเป็นไปของโลกที่ตระหนักดีว่าทัดทานไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ถ้าไม่อยากเปลืองตัวทั้งๆที่รู้สึกว่าวังเวงเหลือเกินแผ่นดินนี้สิ่งที่ทำให้รู้สึกวังเวงไม่ใช่คลิปสนทนาที่บอกว่าตัดต่อไม่ใช่ผลของโครงการรับจำนำข้าวที่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีวันทำให้คนมีดวงตาเห็นธรรมเหมือนกัน ไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันต่อตัวนายกไปจนกระทั่งถึงการที่มีรัฐมนตรีของมองประชาชนเป็นอะไรนะฮะตนใช้โทรศัพท์ค่ายหนึ่งมาหลายปีไม่เคยคิดเปลี่ยนรู้สึกสงสารนายกอย่างไรก็ไม่เคยเปลี่ยนแต่ไม่สามารถจะชื่นชมการแชร์ความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ได้หมายความว่าเราคิดเหมือนกันทุกอย่างการไม่พูดถึงก็ไม่ได้หมายความว่าเห็นต่างไปเสียทั้งหมดคงถึงเวลาที่ต้องประกาศจุดยืนให้ทราบโดยทั่วกันว่าผมเลือกข้างแล้วชัดเจน ว่าผมอยู่ข้างความถูกต้อง ถามว่าเอาอะไรมาวัดว่าถูกหรือผิดตอบว่าเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนซึ่งความมืดบอดต่อสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนี่เองที่ทำให้รู้สึกวังเวง
อืมอืมอืม
นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่วันนี้ คุณสุทธิพงษ์ได้ โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับ
ใช่ฮะ แล้วก็ยังยังไม่หมดฮะยังมีอีกนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ยฮะ พี่เช็คที่โพสต์เอาไว้นะครับว่าผมคิดว่าผมควรพูดอะไรต่ออีกเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องข้าว ความเป็นห่วงที่มีต่อความปลอดภัยของคนกินข้าวนะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องพูดเอามัน ไม่ใช่เรื่องมาด่าทอเพื่อความสะใจผมคิดว่าเป็นเรื่องง่ายมากถ้าบริสุทธิ์ใจไม่ต้องรอสื่อไปแอบตรวจสอบหรอกครับ ข้าวทุกยี่ห้อและโรงสีทั้งหลายที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ถูกกล่าวหาก็ตามแย่งกันเลยครับแย่งกันเปิดโรงสีให้เจ้าหน้าที่และสื่อเข้าไปตรวจสอบอย่างอิสระทั้งตอนที่เป็นข้าวเปลือกและตอนที่สีบรรจุถุงตรวจกันให้หนำใจเพราะข้าวบริสุทธิ์และปลอดภัยอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรสื่อยินดีไปทำข่าวให้ไม่ต้องเสียเงินไปทำโฆษณา ผมว่าตราเปิดเผยจริงใจบริสุทธิ์ใจตรงไปตรงมานี่แหละการันตีคุณภาพให้ดียิ่งกว่าตรารับรองมาตรฐานไหนๆทั้งนั้นทำเลยครับ นี่
ครับ
ก็เหมือนกำลังจะพี่เช็คเนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าโรงสีไหนเนี่ยนะฮะถ้ามั่นใจว่าข้าวของตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องนะไม่มีปนเปื้อนอะไรเปิดเลยเปิดโรงสีให้พิสูจน์เลย
อืม
รับรองสื่อไปทำข่าวอยู่แล้ว
อืม
อืม
นี่นะฮะ
วันนี้มีคนก็ไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ อ่า
คุณนิวัฒน์ธำรงก็บอกว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของความไม่หวังดีของกลุ่มที่ต้องการทำลายระบบข้าวไทยแล้วก็มองว่าเป็นการ คาดหวังหวังผลทางการเมือง นี่ฮะก็ยืนยันบอกยังมีคุณภาพได้มาตรฐานอยู่นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
นั่นแหละครับ จริงๆเรื่องคุณภาพข้าวสารยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนมาพูดเยอะๆจากผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติเลยนะต้องพูดอย่างนั้นการทำลายชื่อเสียงข้าวสารเนี่ย ซึ่งเป็นอะไรนะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับทำให้มีข่าวมาเรื่อยเดี๋ยวลมควันมากจนอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเน่าบ้างหรือว่าบางประเทศไม่ซื้อบ้างอะไรทั้งหลายเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งซึ่ง เป็นการทำร้ายนะครับทำร้าย ข้าวสารทำร้ายประเทศชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ซึ่งผมว่า ถ้าเจอถ้าเห็นปัญหานะฮะต้องรีบบอกเป็นเรื่องเป็นเป็นเฉพาะกรณีอย่าเอามาเป็นเรื่องทั่วไปซึ่งจะทำให้ เป็น ประเทศชาติเสียหายประชาชาวนาเสียหายด้วย
แล้วเราจะดึงความเชื่อมั่นประชาชนยังไงคะใน
ก็ต้องช่วยกันผมก็พูดพูดตลอดเวลาเรื่องนี้นะใครถามผมก็จะพูดอย่างเงี้ยพวกเราก็เป็นการสื่อมวลชนก็ควรจะดูนะฮะแล้วต้องไปตามคนพูดว่าตรงไหนอ่ะอยู่ที่ไหนมันจะเป็นแค่เปอร์เซ็นต์เดียวหรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาเอาบางทีไม่ถึงเปอร์เซ็นต์มาพูดเนี่ยทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
นี่ฮะ
ครับ
แล้วก็คุณนิวัฒน์ธำรงวันนี้ก็บอกนะฮะก็อันนี้ก็พูดถึงเรื่องที่คุณสุทธิพงษ์ได้กล่าวถึงโรงสีแล้วก็กล่าวถึงยี่ห้อข้าวนะฮะ
ครับ
โดยตรงเลยนะครับ
อืม
นี่ฮะ
อืม
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับหนึ่งในสามโรงสีนะครับที่ปรากฏชื่ออยู่ใน Facebook ของคุณเช็คนะฮะ ในตอนเย็นวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคุณอนันต์วังอมรมิตรนะครับ กรรมการผู้จัดการโรงสีไฟทรัพย์อนันต์พร้อมด้วยนางสาวจุฑามาศจินตยาสวินนะฮะ ซึ่งได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจนะครับโดยนางสาวจุฑามาศพนักงานของโรงสีไฟทรัพย์อนันต์ บอกว่าพบข้อความใน Facebook โพสต์โดยสุทธิพงษ์ ธรรมวุฒิ รายการคนค้นคนโดยมีข้อความตอนหนึ่งว่าโรงสีข้าวที่กำลังเตรียมตัวส่งข้าวในสต็อกออกจำหน่ายให้กับผู้ผลิตรายใหญ่โดยระบุว่าโรงสีไฟทรัพย์อนันต์เป็นหนึ่งในสามโรงสีที่ถูกพาดพิงเป็นโรงสีของภาคอีสานจะมีสารเคมีตกค้างเพราะสารตัวนี้ไม่สามารถละลายน้ำได้นะครับจะทำให้หนูตายภายในห้านาที และข้าวบรรจุถุงสามยี่ห้อนะครับก็ระบุเลยว่าไม่ให้ไปซื้อบริโภคเพราะมีสารเคมีเจือปนทำให้ทางโรงสีไฟทรัพย์อนันต์ได้รับความเสียหายจึงมาแจ้งความร้องทุกข์ไว้เป็นหลักฐานกับทางตำรวจนี่ฮะ
อืม
โดนแล้วนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
ครับ แล้วก็มีเมื่อสักครู่นี้เป็นโรงสีนะฮะ
ครับ
อันนี้ เป็นยี่ห้อของข้าวนะฮะ
ครับ
ครับ
ข้าวยี่ห้อหนึ่งนะฮะก็เป็นหนึ่งในสามยี่ห้อที่ถูกเอ่ยชื่อถึงนะฮะวันนี้คุณสุเทพเหล่าโมราพร เป็นประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับก็ได้ทำหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับคุณภาพข้าวตราฉัตร
อืม
หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ไปพาดพิงถึงว่ามีสารตกค้างแล้วก็เป็นอันตรายนะฮะเนื้อหาของหนังสือฉบับนี้โดยสรุปนะฮะก็บอกว่า ข้าวตราฉัตรเนี่ยได้รับใบอนุญาตหรือว่าอย.นะฮะ เป็นเครื่องหมายรับประกันคุณภาพอาหารว่าได้มาตรฐานปลอดภัยต่อการบริโภคปกป้องและคุ้มครองสุขภาพของประชาชนแล้วทุกวันนี้มีข้าวสารบรรจุถุงเพียงไม่กี่ยี่ห้อในประเทศไทย
อืม
ที่ได้เครื่องหมายอนุญาตนี้ซึ่งข้าวตราฉัตรเขาก็บอกว่าเขาได้เครื่องหมายนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ข้าวตราฉัตรก็ยังเป็นข้าวสารบรรจุถุงเพียงยี่ห้อเดียวของเมืองไทยที่การันตีคุณภาพของสินค้าเปลี่ยนคืนให้ทันทีถ้าหากว่าผู้บริโภคไม่พึงพอใจ นะครับ
อืม
แล้วก็พูดถึงเรื่องของกระบวนการผลิตการตรวจสอบมาตรฐานว่าทำกันเป็นประจำทุกปีได้มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตรวจโลหะหนักตรวจเชื้อจุลินทรีย์รวมทั้งตรวจสารพิษจากเชื้อรา
อืม
ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพนี่นะ ทาง ข้าวตราฉัตรเขาก็ชี้แจงมานะครับ
ครับ แล้วก็เนี่ยบอกพร้อมที่จะเปิดโรงงานให้
นี่แหละฮะ
ผู้บริโภคทั่วไปรวมทั้งพี่เช็ค เข้าไปเยี่ยมชมการผลิตด้วย
บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย
อืม
บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย
บอกเบอร์โทรศัพท์
ให้เบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ใช่
สำหรับข้าวถุงตราฉัตรนะฮะ
ครับ
นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในสามยี่ห้อ
ใช่ครับ
นะครับนี่วันนี้เราก็เลยติดแท็กเรื่องข้าวถุงนะครับ
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมได้ทราบท่านผู้ฟังได้ทราบว่ามาจากข่าวนี้นะฮะมาจาก
อืม
Facebook อันร้อนแรงนะครับนี่ฮะ ก็เป็นถือว่าเป็นสื่อมวลชนอีกคนหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ได้โพสต์ข้อความแล้วก็โอ้โหเป็นข่าวที่ร้อนแรงโดดเด่นมากนะฮะต่อเนื่องจากคุณชัยราชวัฒน์แต่คุณชัยเนี่ยเรื่องของการเมืองเรื่องนายก
ครับ
อืมอืม
แต่เรื่องของคุณสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิเนี่ยเรื่องของข้าวแต่ทั้งสองคนนั้น
อืม
โดนแจ้งความเหมือนกัน โดนแจ้งความเหมือนกันนะฮะ
ครับ
วันนี้เราติดแท็กเรื่องข้าวถุงนะครับอ่าก็สามารถแตกประเด็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านท่านจะแสดงความเห็นมาแล้วก็มีการกล่าวพาดพิงถึง ชื่อเฉพาะนะฮะ
อืม
ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะฮะนี่